น้ำมันเก่าอย่าทิ้งนะคะ
น้ำมันเก่าอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป้จะทำยังไงถึงจะเอาน้ำมันเก่ามาใช้ได้เนาะ นี่คือน้ำมันเก่าของเป้นะคะ เสื้อเหลืองกับน้ำมัน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแปลน้ำมันเก่าให้กลายเป็นน้ำมันใหม่นะคะ ไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็ตั้งเตาค่ะ ตั้งเตาให้ร้อน เลยค่ะ ตั้งเตาให้ร้อนนะคะ เอาน้ำมันเก่าเทลงไปให้ร้อนเนาะ แล้วก็เอ่อเป้จะใช้ แป้งข้าวโพดนะคะ สี่ช้อน สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะ สอง สาม สี่ โอ้แข็งไปเลย
จริงๆไม่ต้องเทราดโรยเหมือนเป้นะคะ แค่เทลงไปที่เดียวก็จบแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยแล้วมันจะทำยากนะคะ เวลาเรากรองเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ทอดไปสักพักหนึ่งแล้วรอให้เย็น